กู start record เลย
Let's move.
เฮ้ยโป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 
เอาอ้าว
โป มัน warp เอาละเอาละรายงานเลย
ใช่ กูเห็นแล้ว กูก็เห็น
โอ้นี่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 เป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นไหมเห็นไหมนี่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 ดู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 
ฮัลโหลครับ
อู้ว้าวรายงานเลยมึงรายงานเลยรายงานไงวะ
ฮัลโหล ครับ
เดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวดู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 
อ๋อที่โทรมาบอกว่าเป็นช่างเชื่อมใช่ไหม
ไอ้เหี้ย กูไอ้สัตว์แปลกๆดูดูดูโดนทุกตัวอุ้ย
เราทำเชื่อมอะไรโครงหลังคาหรือเชื่อมอะไรเอ่ย
อุ้ยดูดูดูคชสารจับโดนทุกตัวโอ้โหเป็นไง เป็นไง
ไม่โครงหลังคาพวกโครงหลังคาเราทำโครงหลังคา
แฮกเกอร์ HACK hacker อะไรวะ
หมายถึงช่างเชื่อมมันจะมีอย่างเชื่อมโลหะแผ่นแบบพวกทำโครงหลังคาทำพวกอะไรต่างๆเราจะเป็นช่างเชื่อม
ไอ้ตรงนี้ยังไงวะ กดแล้วก็ที มันกดใหญ่ไม่ได้วะ โอ้โหไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมัน
คือหนึ่งผมทำก่อสร้าง
ไอ้เหี้ยมันแปลกๆ
แต่ถ้าช่างเชื่อมก็อยากได้แล้วอยู่ที่ว่าเรา
เดี๋ยวขอดูโปรตายอ้าวเลือดเพิ่มเว้ย
เอ้ากันเลือดเพิ่ม
เชื่อม
เลือดเพิ่ม
ครับ
เพิ่ม
โปรเล่นได้แค่นี้ กูจะดูรอรายงานเลยรายงานเลย
ก็แค่ขอบ
ออกไปหน้าล็อบบี้แล้วก็รายงานได้เลยมึงกดแดงๆรายงานเลย
เดี๋ยวดูกันดูมันตาย
ไอ้เหี้ยมัน เดี๋ยว
ทีนี้ว่าโครงหลังคาเราทำได้ใช่ไหม
เรียนรู้เจข้อมูล นี่ไงรายงานผู้เล่นนี่ไงกด R
เคยทำใช่ไหม
ปึ๊บรายงานกลโกง
เราอยู่ในวังน้อยป่ะผมอยากจะท่าน
HACK hacker warp
เราเอาบ้านผมอยู่วังน้อย
เราเพื่อนมาช่วยแล้วเพื่อนมาช่วยแล้ว
เราก็เปิด รับงานทำบริษัท
teleport
ต่อเติมอะไรเงี้ย
auto parry โดนกูไอสัตว์ กูแคปไว้ด้วยไอ้เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมึงกูรายงานไป
อ๋อวังน้อยอยู่นี่อยู่วังน้อยอยู่ไป
อ่ะ
แล้ววากหน่อย
เนาะ
อยุธยานี่
ยินดีต้อนรับ
อยู่ใครล้อใครเนี่ยมา
<laughs> มีเลขให้เลข
อ๋อเราไม่ได้อยู่อยุธยาไม่ได้อยู่วังน้อยอ่ะ
บอทนี่ดู
ยังไม่ได้ทำ
ผมเปิดในกลุ่มวังน้อย
ไอ้พวกมึงจะเล่นโปรทำเหี้ยอะไรวะ
ยังไม่มียังไม่มี
ยิ้มเข้าไปรายงานเลยมันมีเลขอะรายงานผู้เล่นได้
อืม มีก๋วยเตี๋ยวมีเกาเหลาอยู่ อืม
auto
โอเค
parry อ่ะโคตรเก่ง จังหวะไม่น่า parry ได้แม่ง parry ได้
ของแท้
ไม่รู้เหมือนกันวะ
พวก
ไอ้มอสเป็นรายงานผู้เล่นได้ปะ
งานก่อสร้าง งานต่อเติมส่วนมากเราเน้นเรื่องงานต่อเติมอะนะ
เดี๋ยวดู
งานต่อเติมงานรีโนเวท
แปลงร่างอีกแล
เหมือน้พระอีกแล้วพระอีกแล้ว
ว แปลงมึงกด
ต่อเติม
R รายงานเลยนะมอส นี่
บ้าน
เออ
ดู โอ้โห
แล้วก็ทำโรงงาน ด้วย
What the fuck ไอ้เหี้ยนี่เหี้ยอะไรกันเนี่ย ดูดิดู
ดูได้ยืนเฉยอะโปหลุด
โปหลุดครับโดนรายงานไปแล้วเรียบร้อยอย่างไวฮะ <laughs> เดี๋ยวนี้ผู้พัฒนาเขาไว
แล้วยังไงจะมา
โปหลุด เออกลัวใช่วะ
ผู้พัฒนาเขาไวรายงานปุ๊บโดนแบนปั๊บ เรียบร้อยฮะโดนแบนไปแล้ว <laughs> เฮ้ยมันอยู่นี่มันไม่ถูกรายงานหรอ เออแล้วมันเกิดได้ไงมันตายไปแล้วนะ เอายังไงเอายังไง เอายังไงกูดูดิเพื่อนมึงโปรด้วยปะเนี่ย ใช่ ใช่ใช่
ได้ได้
เออไอ้เหี้ย เย็ดแม่
พอดี ในส่วน ทีนี้มาถึงขั้น